ไปิดท้ายวันนี้นะคะสำหรับใครที่กําลังมองหาของขวัญหรือว่าของฝากในช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะวันนี้เรามีสินค้าดีๆที่ผู้ใหญ่ทานได้เด็กๆก,ก็ทานดีมาฝากกันจะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ทิปข่าวแนะนำค่ะบอนแบกบเครื่องดื่มรังนกแทสสาเร็จรูปคัดสรรรังนกแท้ๆมาอย่างดีค่ะแถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ถูกสุขลักษณะค่ะไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุก,กันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นจะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่นหรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะทิปข่าเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ1 2ึสองสว้าวเปิดง่ายมากๆค่ะขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะปากคำใหญ่ๆแบบนี้เลย 嗯。Mm. รสชาติดีเลยค่ะทานง่ายไม่มีกลิ่นคาวและโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะเครื่องดื่มรังนกสําเร็จรูปบอลแบกสูตร100%จากทั้มธรรมชาติซื้อ3แพ็คมี18ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก2แพ็ครับเพิ่มไปอีก12ขวดรวมเป็น30ขวดในวันนี้ค่ะปกติราคาเต็มอยู่ที่2250บาทแต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่1350บาทเท่านั้นรังนกแท้ราคานี้ต้องรีบกดโทรมาเลยนะคะที่0 2 1 0 0 7 0 6 6ค่ะ Yeah.